ปิดไฟแล้วรออะไรครับใส่จาน ใส่จานนะครับทุกคน รออะไรเรา ใส่จานใหญ่เหมือนเดิมนะทุกคน ออริจิผัดใส่หมูสามชั้นนะ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนทุกๆคนเลยนะครับวันนี้จะทำเมนูผัด
Wow.
เห็ดออริจิ ผัดเห็ดออริจิใส่หมูสามชั้นนะทุกคนนี่เมนูนี้นะ นี่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยเมนูผมซื้อพริกนี่มาโคตรแพง4 เม็ดเนี่ย4 เม็ดนี่30 บาทนะทุกคนดูดิ โคตรแพงโคตรแพง เราจะเตรียมเห็ดออริจินะทุกคนประมาณ6-7 ดอก8 ดอกนะนี่ เราจะหั่นเป็นเส้นๆนะครับ นี่ก็หมูสามชั้นนะทุกคนเราจะหั่นเป็นแผ่นๆบางๆนะแล้วก็พริกหยวกนะทุกคน แล้วก็กระเทียมจีนนะแล้วก็ชี้ฟ้าแดงนะทุกคนจะหั่นเป็นแว่นๆนะครับ มาทุกคน อันดับแรกเราจะหั่นหมูก่อนนะ หั่นบางๆนะทุกคน หั่นแล้วจะได้สุกง่าย เห็ดนี่ก็แล้วหั่นเป็นเส้นๆนะทุกคน เห็ดนี่ก็หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้นะทุกคนได้ประมาณนี้นะ เราไปลวกก่อนนะนี่ 4 เม็ด30 บาท แพงจังเลยซื้อที่โลตัส ที่ฟ้าแดงนั่นก็จะหั่นเป็นแว่นๆนะทุกคน กระเทียมนี่ก็หั่นเป็นแว่นเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็เราตั้งน้ำจะลวกเห็ดก่อนนะทุกคนลวกเห็ดออริจิก่อนนะครับเดี๋ยวเราเรียกลวกเห็ดออริจิก่อน พอเห็ดเริ่มสุกแล้วเราก็ช้อนออกมาแล้วก็พักไปก่อนนะทุกคนเราจะผัดหมูสามชั้นก่อนนะ พอเห็ดสุกแล้วเอาออกมาพักไปก่อนนะทุกคนเราผัดหมูสามชั้นต่อนะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะทุกคน ผัดกระเทียมปั่นให้หอมก่อนนะทุกคน กระเทียมหอมแล้วหมูใส่นะ หมูใส่แล้ว ตอนนี้หมูสีมันจะจืดนะเราใส่ซีอิ๊วดำหน่อย ให้สีมันเข้มขึ้นนะทุกคน ใส่น้ำเปล่าไปหน่อยนะทุกคน ใส่น้ำมันหอยนะทุกคน ซอสฝาเขียวนะ ผมปรุงรสแล้วแต่ชอบนะใส่แค่นี้พอนะทุกคนใส่เยอะอร่อยเยอะนะผงชูรสนี่ก็ได้ รสดีประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะ น้ำตาลก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะทุกคน หยอดพริกไทยป่นหน่อยทุกคน พริกซอยไว้ใส่เลยนะ ใส่ไปเลยทุกคน กระเทียมซอยใส่ไปเลย เห็ดก็ใส่ไปเลย เราใส่ต้นหอมซอยหน่อยนะทุกคนให้มีสีเขียวหน่อยนะ เรียบร้อยก็ปิดไฟเลยทุกคน ปิดไฟแล้วรออะไรครับใส่จานก็ใส่จานให้ครับทุกคน ใส่จานใหญ่เหมือนเดิมนะทุกคน นี่ทุกคนเป็นอันที่เรียบร้อยเห็ดออรินจิผัดใส่หมูสามชั้นนะ น่ากินมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็ทานง่ายๆนะ ลองเอาไปทำดูนะครับทุกคน น่ากินมากๆทานง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะทุกคน เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับวันนี้นะ ผัดเห็ดออรินจิใส่หมูสามชั้นนะทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะคะทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะก่อนจะลาจากกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องวันนี้นะทุกคนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับ ลาแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย